สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะที่ 15 นะคะ พรรณภาขาเลาะนะคะ พาทุกท่านนะคะ มาที่ตลาด ซอยพระเงินนะคะ เป็นตลาดขายส่งต้นไม้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบางม่วงนะคะอำเภอบางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ด้านหลังนี้นะคะเป็น ร้านแรกเลยริมถนนนะคะ ที่เราจะพาทุกท่านเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นขายไม้อะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาอัปเดตว่าที่ตลาดขายส่งนะคะ จังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขาขายไม้อะไรกันในช่วงที่หลังปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นช่วงหลังปีใหม่เนาะก็เดือนมกรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไร ชายชนสองกระถางใหญ่ๆนะคะ สวยด้วยนะคะเนี่ย บรรยากาศร้านนะคะ สดชื่นมากเลย เพราะมันมีไม้เยอะนะคะ ก็แบบ เห็นไม้แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นค้าขุนแผนนะคะ ต้น 150 บาท แต่ว่าซื้อ 10 ต้นนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 120 บาทนะคะ อันนี้เป็นภูหินอ่อนนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ ภูหินอ่อน นี่เป็นต้นวาสนาสกายไลท์นะคะ กระถางละ500 บาทนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า แสงจันทรานะคะ ต้นละ 200 บาท ต้นละ 200 นะคะ จะให้ชมนี่นะคะ ต้นละ 200 กระถางใหญ่มากนะคะ สวยงามเลย ถ้า 10 ต้นนะคะ ก็ต้นละ 150 บาทเนาะ ที่นี่ขายส่งนะคะ เน้นจำนวนเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นออมชมพู ต้นละ 150 บาทนะคะ ออมชมพู ไซส์ประมาณนี้เนาะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะเน้นขายส่งนะคะ แล้วก็ให้มาซื้อที่นี่เองนะคะ ไม่มีส่งออนไลน์ ถ้าต้นนี้ก็จะเป็นเสริมลาภนะคะ ต้นละ 150 บาทเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นละ 150 นะคะ เปเปอร์ด่างนะคะ น่ารักมากเลย กระถางละ 30 บาทนะคะ อันนี้ชื่อภูรวยระเบิดนะคะ กระถางละ 50 บาทนะคะเนี่ย ขายส่ง สยาม ออโรล่านะคะ กระถางละ 60 บาท เทพมงคลนะคะ ต้นละ300 บาทนะคะ เขาสวยนะคะเนี่ย เทพมงคล ลายสวยเชียวค่ะ กระถางละ300นะคะ แล้วก็สตาร์ไบท์นะคะ สตาร์ไบท์กระถางละ250 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อ10ต้นนะ ราคาอยู่ที่ต้นละ200นะคะ แล้วก็จะมีเสริมบารมีนะคะเนี่ยค่ะ เสริมบารมีต้นละ250นะ แต่ถ้าซื้อ10ต้นขึ้นไปก็จะราคา200 บาทนะคะ อันนี้ อุดมทรัพย์นะคะ ต้นละ250เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ ถ้า10ต้นขึ้นไปก็ราคาอยู่ที่200ค่ะ จะมีเสน่ห์จันแดงนะคะเนี่ยจำนวนเยอะมากนะคะ กระถางละ150 บาทนะคะ ขายส่ง150 บาทค่ะ เป็นเดหลีจักรพรรดินะคะ ต้นละ200นะคะ แล้วก็จะมีบัลลังก์เงินนะคะ เยอะมากพอสมควรแต่ว่าราคายังไม่เห็นติดนะคะ โกเมนนะคะ ต้นใหญ่นะคะ สูงมากเลยนะคะ ก็ต้นละ800 บาทนะคะ มีจำนวนเยอะมากค่ะ เราเจอนะคะเสน่ห์จันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่เขาขายส่งกันเท่าไหร่นะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ กระถางละ200 บาทนะคะเนี่ยค่ะ มีเยอะมากนะคะ มีจำนวนเยอะนะคะ โกเมนนะคะ พาทุกคนเข้าร้านกระเด้งนะคะ ก็ไม้เขาสวยมากเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ ต้นละ100 บาทนะคะ ถ้าร้านกระเด้งเนี้ยจะอยู่ที่ซอย2นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบอนสีเบญจรงค์นะคะ น่าจะมาจาก จีนเหมือนกันนะคะ ก็ราคาส่งอยู่ที่150 บาทนะคะนี่ ราคาส่งนะคะ150 บาท แล้วก็จะมีเอกราช นะคะ ดอนเจดี150 บาทเหมือนกันนะคะ เยอะมากนะคะ เป็นบอน ที่ขายส่งนะคะ แล้วก็จะมีนิวเวฟนะนี่120 บาทนะคะ บุษราคำนะคะเนี่ย120 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของขวัญนนะคะ ราคา150 บาทเหมือนกัน150 บาทเยอะมากนะคะ ร้านนี้เขาจะขายเป็นกุหลาบนะคะ เป็นไม้ดอกนะคะ ไม้ดอก โอ้ดอกสวยๆทั้งนั้นนะคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไม้งามนะคะ ร้านไม้งามนะคะร้านนี้เขาตอนนี้ช่วงนี้เขาก็จะขายเป็นไม้ดอกนะคะก็จะเป็นไม้ดอก เบญจมาศนะคะแล้วก็ไม้แขวนซะมากกว่านะคะ เป็นไม้ดอกนะคะ อากิล่า กระถางละ100 บาทนะคะ แล้วก็มีเวฟ80 บาทนะคะกระถางสวยๆ วันนี้นะคะเรามาร้านเฮียหนุ่ยนะคะแต่เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะวันนี้ก็มีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะราคาอยู่ที่300แล้วก็500นะคะแล้วก็จะมีบับเบิ้ลนะคะเนี่ยค่ะ เยอะเลยส่วนด้านหลังที่เป็นตู้บอลนะคะตอนนี้เฮียหนุ่ยยังไม่มาเราก็เลยไม่มีโอกาสพาเข้าไปชมนะคะ ที่ร้านนี้นะคะก็อยู่ประมาณซอย3นะคะ ร้านอยู่ประมาณซอย3นะคะขายกระต่ายชมจันทร์นะคะราคาต้นละ30 บาทนะคะเนี่ย แล้วก็ริบบิ้นราคาต้นละ40 บาทนะคะต้นใหญ่มากนะคะ ใส่ถุงนะคะไม่ใช่เป็นกระถางนะคะแบบใส่ถุงนะคะ นกยูงม่วงนะคะ120 บาทนะคะ แล้วก็จะมีนู่นนะคะ ค้าเงินค้าทองนะคะ ค้าทองก็ต้นละ40 บาทนะคะเนี่ยที่นี่นะคะเป็นไม้ขายส่ง แล้วก็จะมี ค้าแตงโมนะคะต้นละ80 บาทนะคะค้าแตงโมแล้วอันนี้คือค้าเงินนะคะอย่างนี้ก็ต้นละ80 บาทเหมือนกันค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะที่ร้านนี้เนาะเราจะพาทุกท่านเข้าร้านนี้นะคะอยู่ประมาณล็อก6นะคะเนี่ยไม้สวยมากเลยก็จะมีเป็นไม้ หน้าวัวนะคะ เนี่ยค่ะที่นี่เป็นตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะคะก็เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยก็จะมีสีแดงนะคะแล้วก็ สีชมพูนะคะเนี่ยต้น120 บาทนะคะ ร้านนี้ต้นหนึ่งเราเห็นนะคะว่ามีน่าจะเป็นบอนสีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปพาทุกท่านเข้าไปชมนะคะ ก็จะเป็นบับเบิ้ลนะคะอย่างนี้นะคะเป็นไม้นอกนะคะที่มาจากจีนนะคะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะราคา150 บาทเหมือนกันนะคะ ต้นสูงแล้วก็จะใส่ ถุงนะคะอย่างนี้โอ้สวยมากนะคะอยู่ ประมาณล็อก6แล้วก็จะมีเสือพานนะคะที่เป็นราคาขายส่งนะคะเนี่ย เสือพาน มาดูไม้อย่างอื่นบ้างนะคะก็จะมีเป็นยางอินเดียนะคะ มีสับปะรดสีนะคะ ต้นละ 70 บาทนะคะ 10 ต้น 500 บาทนะคะ วันนี้ที่นี่สวยมากนะคะ เป็นตลาดขายส่ง สวยจริงๆนะคะ วันนี้นะลายกนกไทยนะคะเนี่ยค่ะลายกนกไทยต้นละ150 บาทนะคะ เป็นราคาขายส่ง อัญมณีแดงต้นละ150เหมือนกันนะคะ Super Red นะคะ150เหมือนกันค่ะ Super Red อันนี้เป็นค้านกยูงนะคะ ราคาขายส่งก็อยู่ที่ต้นละ150 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นไม้อย่างอื่นตระกูลอโกดิมานะคะ ก็เยอะอันนี้เป็น แก้วสารพัดนึกนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะที่ตลาด ซอยพระเงินนะคะ ก็ตอนนี้นะก็มีไม้อย่างอื่นนะคะ วันนี้เรามาไม่เจอเฮียหนุ่ยนะคะ ก็เลยไม่ได้ชมบอลที่ตู้ของเฮียหนุ่ยนะคะ เดี๋ยวเราพามาใหม่รอบหน้านะคะ อีกสักประมาณ 2 อาทิตย์เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ